โอ้โห เพียบเลยครับพี่น้องโดยเฉพาะนู่นนะ พี่ใหญ่นู่น ตัวใหญ่จริง นะ ดูฮะมันเจอกันแล้ว เกิดอะไรขึ้น อ้าว ตกลงใครใหญ่แน่เอาตัวนั้นใหญ่กว่าอีก เรามองว่าพี่ใหญ่ที่ไหนได้หลบเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นู่นฮะไปนู่นเลยนู่น อ้าวนี่ตัวนี้ ดู ตัวนี้ไม่กลัว ไปเลาะริมคลองฝั่งโน้น เรามองไกลๆว่าตัว เล็กๆนะแต่ตัวจริงมันใหญ่จริงฮะเนี่ย ดู เหมือนงูเลยฮะ โน่ฮะ พากันเลาะริมคลองฮะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะ ดูความยาวเนี่ย ประมาณ3 เมตรนะ ดู ตัวนี้สีออก เหลืองๆหน่อยนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ ออกโทนสีดำเข้มดูตัวมัน เนี่ย เยอะจริงๆฮะเยอะจริง ถึงจะมีเยอะตรงนี้เขาก็ไม่เคยมา รบกวนพวกเรานะ ดูฮะมันปีนหากินเนี่ย ขึ้นไปโอ้โหอ้าวโน่น หากินบนบกฮะ โน่นขึ้นไปแล้วฮะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ วนตามไปอีก นะ เนี่ยเลาะกันไปเลาะกันมาอยู่นี่แหละ มาดูข้างๆเราเนี่ยตัวนี้ เนี่ยโผล่มาแต่หัวเนี่ย เห็นแค่หัวเล็กๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ตัวเล็กนะฮะตัวใหญ่มาก เนี่ย เยอะกันจริงๆสนุกสนานนะ พาเลทกันออกมาหากินยามเช้า ถือว่าแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์นะที่นี่นะ เขาอยู่กับเราได้เราก็อยู่กับเขาได้นะ ต่างคนต่างอยู่ต่างสัตว์ต่างอยู่นะ นี่ดูฮะนี่ ถ้าเราอยู่กับธรรมชาติได้ธรรมชาติอยู่กับเราได้มันก็จะสร้างความสมดุลให้ธรรมชาติที่นี่ดีมากๆฮะ นี่แหละ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ